มหกรรมโซลูชันไอทีจากเดล สาม พฤษภา ศูนย์สิริกิติ์
สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการทำธุรกิจต่างๆ จะต้องอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เพื่อลดเวลาลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่งาน Thailand Online Expo ค่ะ จะมีอะไรใหม่ๆ และน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ้าวเอ๊ะ
อ้าว พี่ติ๊ก
จากช่องสามโอ้โหสวัสดีนึกว่าจะเดินผ่านพี่ทิพย์ไป
โอ้โห ทำอะไรคะเนี่ยพี่มาทำอะไรคะ
อ่ะวันนี้มานำเสนอแอปพลิเคชันใหม่นี่เดี๋ยว จอเลยจึงจะมีตัวโต้ชีริตโดดออกมาเลยนะครับนี่ทั้งภาพทั้งเสียง
อ้าวนะพี่โตชีริก นี่ถ้าสมมติว่าทำพวกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
นี่ฮะ ชัดเจนมากเลยเห็นห้องน้ำเป็นรูปแบบเลยใช่แล้วฮะ
ขายห้องขายคอนโด ก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยเหรอคะ
ครับผมครับใช่เลยอันนี้สมมติว่าเป็นโลโก้ของบริษัทต่างๆสมมติว่าเป็นช่องสามนะครับช่องสามเนี่ยต้องการที่จะโปรโมทละครเรื่องใหม่
อ่า
นำแสดงโดยหนูเอิ้นและน้องติ๊กนะครับเรื่องอะไรเรื่องอะไรดีแม่จ๋าอย่ากลัวหน้าหนูมาแล้วครับจอที่โลโก้ช่องสามเลย
จะมีคนดู ที่
เต็งเต็ง
แต่ว่ามันมันใช้วิธีเทคโนโลยีในการจำ
ใช่
จำรูปภาพว่าถ้าเป็นรูปภาพแบบนี้ให้แสดงผลแบบไหน
ครับ แค่ไอไอตัวไอสมาร์ทโฟนไปจ่อปั๊บก็จะรู้ทันทีว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะโอเค
เย้ เอ อาร์ Advance เยี่ยม
ดูเรื่องของแอปพลิเคชันเพื่อช่วยในการทำธุรกิจไปแล้วนะคะยังมีการนำโทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตมาช่วยในการทำธุรกิจให้ง่ายขึ้นอีกด้วยผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะคะอย่างบูธของกสิกรเนี่ยนะคะก็จะมีอุปกรณ์พิเศษอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เรียกว่าอุปกรณ์ เอ็ม พี โอ เอส นะครับ
ค่ะ
เทียบกับแอปพลิเคชันของเรานะครับ
อืมคือแปลว่าเราจะต้องโหลดแอปพลิเคชันลงมาแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมตัวนี้
ใช่ครับ คือเป็นการเปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นเครื่องชำระทางการเงินรับบัตรเครดิตได้ทุกประเภทนะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยลดข้อจำกัดในการทำธุรกิจในการรับบัตรเครดิตของของห้างร้านต่างๆลงไปเพราะว่าลดข้อจำกัดเรื่องของสถานที่
ใช่ ใช่ครับครับ จากนั้นพอ Verify เสร็จแล้วนะครับ เราก็เซ็นที่หน้าจอสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่เหมือนในอเมริกาเลย
ใช่ครับนี่ครับ
ค่ะแปลว่าเทคโนโลยีแบบนี้นะคะบ้านเราก็มีแล้วไม่ต้องไปถึงต่างประเทศแล้วนะคะ
บ้านเรามีแล้วครับครับผมก็สะดวกคล่องตัวสำหรับผู้ถือบัตรที่จะใช้ซื้อสินค้าและบริการในราคาไม่สูงมากนะครับ ร้านค้าก็รายย่อยก็มีโอกาสที่จะขายสินค้าได้มากขึ้นนะครับ
และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการลดต้นทุนและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับธุรกิจเตรียมพร้อมเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะและกลับมาพบกันใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัสสวัสดีค่ะ